สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนหกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็พากันมาเดินเล่นนะคะ หลังจากที่ไปเยี่ยมลูกสาวแกเสร็จค่ะ ก็เลยแวะมาเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ที่เป็นเขาท่าเป็นท่าจอดเรือนะคะ เห็นนะคะมีแต่เสากระโดงเรือนะคะ แต่ว่าจะไปอีกที่นึงนะคะ ที่เป็นเหมือนที่เขาเพาะปลูกพวกปลูกผักนะคะ ยังเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งยังจำได้ค่ะ แต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้แกพาไปเดี๋ยวยังจะพาไปถ่ายดูนะคะว่าเขาปลูกผักแบบเหมือนบ้านเราเลยนะคะ แต่เป็นที่ต้องเช่าปลูกนะคะ ไม่รู้ว่า ราคาเช่าเป็นยังไงนะคะ เราก็เดินกันไปก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ทำงานด้วยนะคะ ยังคิดว่า เพราะเขาอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ แต่ก็มีพวกอาหารขายเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะคือทางที่เราจะ เดินซอกแซกเข้าไปใต้สะใต้ถนนนะคะเขาจะมีสะพานให้ข้ามไปนะคะ ข้างบนก็จะเป็นถนนรถวิ่งนะคะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะ ที่ยังนั่งรถเมโทรผ่านทุกวันนะคะ นี่แหละค่ะ วิว เห็นแม่น้ำแล้วชื่นใจ ชื่นใจค่ะ มองไปฝั่งนู้น ก็มีเรือยอชต์จอดอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยมีรถวิ่งมานะคะ นอกจากจักรยานแล้วก็คนเดินนะคะ ดูสิคะ นี่แหละค่ะ สถานที่ทำงานที่อยู่ใกล้แม่น้ำมากจริงๆเลย ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็น อีกแบบนึงนะคะ ไม่สวยนะคะ นี่นะคะโหเย็นมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นอยู่ในกล้องคือ บ้านเอ๊ะอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่คือเราจอดก่อนถึงบ้านเรานะคะ แล้วดูสิคะ ลงมาใต้อุโมงค์ใต้ถนนนะคะ สะพานเขาก็สร้างอย่างดีเลยนะคะ เสาก็มั่นคงด้วยนะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะแบบ ต้องซ่อมบ่อยนะคะ นู่นนะคะ มองไปฝั่งนู้นก็เหมือนจะมีคนมา ว่ายน้ำอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็มีชายหาดนะคะ ให้คนมาว่ายน้ำนะคะ ยังเคยมาดูเลยว่ามีพวกผักอะไรไหม อู้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รถเมโทรวิ่งมาค่ะ อย่างสวยเลยนะคะ วิ่งข้ามแม่น้ำนี่ แล้วเราก็จะไปดูอย่างอื่นกันต่อค่ะ ค่ะ แล้วแล้วยังก็มาถึงนะคะ สถานที่ที่เหมือนเช่าปลูก ผักเนี่ยค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ มองเข้าไปข้างในจะเป็นแปลง เล็กๆเหมือนบ้านเราทำค่ะ แปลงเกษตรนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูนะคะ สักครู่นึงก่อนค่ะ เดินขึ้นมาแล้วนะคะ นี่จะพาชมดูเป็นอย่างบางอย่างแล้วก็ที่ชมได้นะคะว่า บางสวนก็มีเจ้าของเข้ามาทำสวนอยู่นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ต้นหอมเหมือนของบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ต้นอะไรยังก็ไม่แน่ใจนะคะ ยังรู้เป็นบางอย่างนะคะ บางอย่างยังก็ดูออกนะคะ แต่ดอกไม้ยังเห็นแล้วสวยมากเลยค่ะ อันนี้นี่ใช่ไหมคะพอหน้า ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะคุมไว้อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นที่ปลูกกลางแจ้งแต่พอหน้าร้อนก็จะมา บ้านเราก็ใช้ตะไคร้นะคะตัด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 ออกนี่เห็นไหมคะ เขาทำกันอย่างนี้นะคะเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ คือจะมีผลผลิตที่สดๆใหม่ๆก็คือในช่วงนี้จริงๆนะคะ และดอกไม้ก็มีทุกพื้นที่เลยนะคะ ปลูกผักมั่งแล้วก็ปลูกดอกไม้ แต่ที่ยังเห็นส่วนมากตอนนี้คือ นี่แหละค่ะ ต้นหอมอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนบ้านเราก็เป็นหอมหัวใหญ่เลยนะคะ โอ้แต่ดอกกุหลาบนี่สวยมากเลยนะคะ โอ้ยมองไปทั้งอย่างนั้น เห็นดอกไม้สวยหน่อยเป็นต้องเดินเข้ามาถ่ายนะคะ นี่ นี่ขนาดว่าจะพามาดู แปลงปลูกผักที่เขาแบบทำเหมือนบ้านเรานะเลยนะคะ ทุกแปลง แต่ว่าดอกไม้คือมันดึงดูดใจเอี้ยงมากเลยค่ะ สวยสวยนะคะ ก็เขาจะปลูกผสมปนเปกันนะคะ อย่างนี้ค่ะโอ้เธอสวยมากเลยค่ะ สีชมพู โอ้มากี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะ ข้างในนั้นเป็นแปลงผักอะค่ะ ไม่รู้ปลูกต้นอะไรนะคะแต่ก็คุมไว้อย่างดีแล้วค่ะ โอ้สวยค่ะสวย คือตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ พระอาทิตย์ยังอยู่สูงมาก เป็นข้อดีของหน้าร้อนที่นี่แหละค่ะ คือออกมาเดินเล่นได้แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นราสเบอร์รี่นะคะ หรือเปล่ายังจำไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นป่าราสเบอร์รี่นะคะเอ้ยพริกหรือเปล่าคะเออไม่ใช่พริกค่ะ ต้นอะไรเอ่ย เหมือนคัทลิไม่รู้ แต่ต้นนี้สวยนะคะ แต่หญ้ารกไปหน่อยหนึ่ง ทุกสวนนะคะปลูกหมด ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ สวย ต้นทานตะวันแน่เลยค่ะนี่ค่ะ ยิ่งเดินขึ้นมาสูงๆค่ะ ยิ่งมองเข้าไปในแปลงผักใช่ไหมคะ ก็คือทำกทำการเกษตรเหมือนบ้านเราแหละค่ะ เห็นไหมคะ มีถังแบบบัวรดน้ำด้วยเหมือนบ้านเราเลยนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าปลูกอะไรนะคะ เพราะว่าเขาคลุมไว้อยู่ยังไม่ได้เอาออกมานะคะ แต่บางอย่างผลผลิตบางอย่างก็น่าจะเก็บไปแล้วล่ะค่ะ เท่าที่เห็น ที่ยังเห็นเห็นมีอยู่ก็ยังคลุมผ้าไว้อยู่นะคะ เหมือนบางสวนก็ไม่มีคนทำนะคะ บางสวนก็ยังมีคนทำอยู่ เหมือนปล่อยแบบ แล้วเขาไม่เช่าก็มีนะคะ นี่ราคาการเกษตรของที่นี่ พื้นที่ทุกอย่างเป็นของรัฐบาลหมด แล้วก็ไปเช่ารัฐบาลเราไม่รู้ว่าปีหนึ่งเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าจะแพงหรอกนะคะ แกบอกว่าเป็นต้นมันฝรั่งนะคะ เอ็งก็เพิ่งเคยเห็นนะคะนี่ เขาไม่ได้ปลูกในพื้นที่กว้างๆหรอคะ เขาปลูกพื้นที่แบบเป็นสวนๆอย่างนี้ก็ได้เหรอคะนี่ มันฝรั่งนี้ ไม่อยากจะเชื่อแกเลยค่ะ แกว่าไม่รู้แต่ต้นหอมนะคะ ที่เนี่ยคือมองไปตรงอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ ต้นหอมใหญ่ที่ยังซื้อมาเมื่อเช้าเลยนะคะ นั่นสามต้นอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองยูโรนี่อย่างแพงเลยนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะนี่ ไม่รดน้ำเลยนะคะ เขาแห้งหมดแล้วนะคะนี่ หลังจากที่เดินผ่านสวนของคนเช่าสวนแล้วนะคะ ที่เขาก็ตอนนี้ก็เดินเข้าป่านะคะ เฮ้อเรียกเลยว่าเข้าป่าจะหาเห็ดอย่างเดียวละค่ะ มันก็โอเคนะคะนี่ป่าตรงนี้เงียบมากเลย แต่ก็ สวย หมดคำบรรยายเลยค่ะ สวยมากเลย
Suomi oli full.
นี่ค่ะ เดินผ่านมานะคะ ก็เจออุโมงค์นี่นะคะ แต่จะเป็นไปได้ไงคะอุโมงค์อุโมงค์เพราะว่าข้างล่างก็เป็นอุโมงค์รถใต้ดินไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วข้างบนนี้ก็คือเป็นอุโมงค์หลบภัยนะคะ เมื่อมีเวลาสงครามนะคะ เพราะแต่ก่อน ฟินแลนด์นี่คือ สงครามบ่อยใช่ไหมคะ ก็เลยมีอุโมงค์อย่างนี้นะคะ ทั่วเมืองเลยนะคะ มีมากกว่าสี่ห้าร้อยอุโมงค์เลยนะคะนี่